ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ หรือหลังดูเสร็จแล้ว และถ้าชอบคอนเทนต์มาก ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอและช่อง OwenKingDoM ของเรา และนี่ก็คือน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้ว ถ้าอยากมาอยู่บนหน้าจออย่างนี้คือการตอบคำถามนั่นเองอ่ะและนี่ก็คือคำถามประจำคลิปนี้ คนดูเข้ามาใน Discord ของพวกเราแล้วหรือยังอ่ากับ Discord ไหนงั้นเหรอ ลิงก์ใต้คลิปไงนะเข้ามากันได้นะ เข้ามากันเยอะๆเลย และถ้าเข้าแล้วอย่าลืมตอบด้วยว่าเข้าแล้วล่ะ ถ้ายังไม่เข้าก็ไปเข้าซะ ตายไปแล้วยอมตกนรกแบบคนทั่วไป โอ้ยธรรมดาธรรมดากันไป ตายไปแล้วรวมพลสู้กับยมบาล
โอ้โห
มันต้องอย่างนี้เลยคิดผิดแล้วเว้ยทำงั้นคิดผิดเลย
ลูกคือ
อยากรู้ไหมทำไม
ทำไม
เดี๋ยวฉันจะเป็นดวงตาให้แกดูเองว่าทำไมมันเป็นไปไม่ได้เว้ย แกแหกตาดูตั้งแต่ทางเข้าอะ แกเห็นอะไรนะเลียงไปตับเลยอะ
ลำลำใหญ่ๆทั้งตัวเลยนะ
ไอ้นี่แค่ทางเข้าเมืองอะแล้วแกไปดูข้างในฐานทัพของยมบาลด้วย แกดู
มีมากกว่าจำนวนคนที่ส่งคน
แล้วแกดูพวกสัตว์นรกที่คิดจะรวมตัวสู้กับยมบาล แกดูสภาพร่างกายมันสิ
โอ้แพงแรงน้อย
มันจะไปสู้ได้ยังไงวะ
การต่อต้านที่ผิดแล้ว
แค่ยังไม่พอนะอย่าดูนี่ แล้วแกดูขนาดไซส์ด้วยนะ แกดูไซส์ดิ มันมีตั้งแต่ไซส์บิ๊กบัมไปยันไซส์เล็กสุดเลย แล้วแกดูด้วยว่ามันมีกองทัพมากกว่าพวกแกเป็นล้านเท่าเว้ย นี่คือหลักฐานว่าทำไมพวกแกไม่สามารถรวมพลสู้กับพวกมันได้ เพราะมันมีกองทัพเหมือนกันเลย
แกใช้สมองสู้แกก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแถวนั้นไม่มีอะไรให้แกใช้ด้วยซ้
อย่าเจอกองทัพเงาะป่ากระซวกไส้แน่นอน และนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดอ้า
ำมี
<laughs> กูกูอีกแล้วอะไม่ไม่เอ็กดีอันนี้
เนี่ย
เอาก็คนว่าเขา confirm ด้วยเนี่ย มันคือ เอ็กซ์ ดี สมัยเปิด Discord แรกๆในดิสเราก็จะมีสงครามโลกครั้งที่สามนิดหนึ่งนะก็เต็มแต่มีสงครามนะ และนี่ก็คือนกที่สะบัดขน
มันเหมือนเครื่องบินเลยหรือมันเป็นเครื่องบิน
<laughs> รูปทรงมันได้แล้วมันเปรียบเทียบโอ้มันใช่เลย
อืม
<laughs> ทำไมยูริในเน็ตกับยูริใน Discord แล้วมันหน้าตาไม่เหมือนกัน
ในนี้ดูแบบจริงจังอะเยอะ
เอ้ยหน้าตาดูจีนอยู่ทีอาตมาขอร้องอาตมาไม่อยากทำร้าย
อาตมามาอย่างสันติ สันติไปทอด
หรือหรือว่าเขายังไม่ตายแล้วเขามาเขามาเปิดธุรกิจอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราไม่รู้ตัว
กบดานเหรอ
ไก่ทอดฮิตเลอร์เขาแค่หลบหนีมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเจอเจ้าว่ามาใช้ขี่ควายไล่เลย หรือว่าหรือว่าชาชาติท่านมีประตูย้อนเวลา
เขาน่าจะไปในยุคตอนช่วงสงครามโลกแล้วเขาก็ไปหยุดมั้ง
ถ้าเดินอัสง่างามนั้นหรือว่าได้มาจากได้มาจากสิ่งนี้ดูเหมือนว่าคนข้างๆท่านชาชาคนนี้ไม่รู้ซะแล้วว่าในอนาคตคนที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือของท่านคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยเว้ยเมียโพสโสดวิบวิบวับวับผัวเตะคอพับรถโรงพยาบาลมารับวิวอวิวอ <laughs> ปราณใหม่ของคอมมานโดดากอนวิชาคาถาที่ถูกลืมไปวันนี้ได้ค้นพบแล้วปราณโดโมโดรูปแบบที่หนึ่งกระชากไก่ชั่วพริบตา <laughs> กระชากไก่ชั่วพริบตาโอ้จีซัสได้กล่าวไว้ อีคนบาปมึงอย่าเข้ามาเดี๋ยวกูเอากางเขนฟาด
โอ้โห
น่าเลยได้เลยวะ
ชาติชาติที่แล้ว
ได้ได้เคยทำหน้าคล้ายๆอย่างนี้อยู่เว้ยไม่เชื่อลองถ่ายเราทำหน้าอย่างนี้แล้วถ่ายตัวเองรูปตัวเองเราดูดิ
เออนี่ก็ได้นะอะไรนะชั้นเมื่อชาติที่แล้วอ่ะ
คุกก็คุกทำงานนี้ ลินปิงสิ่งที่ผู้คนคิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่สหรัฐโตๆที่กำลังบวกกับฝ่ายอักษะเลยเยอรมันญี่ปุ่นแต่แต่ความจริงแล้วอ่ะไอประเทศที่มันมีความ เอ็ม วี พี ดีเด่นที่สุดน่ะมันคือรัสเซียกองทัพรัสเซีย
กองทัพรัสเซียมาเป็นดงเลย
รัสเซียที่กำลังย่ำยีเยอรมันเลยเยอรมันที่กำลังต่อต้านแล้วมาไม่หยุด
มาไม่หยุด infinity
มันเยอะเกินไป <laughs> I am sorry เยอรมัน
อยู่ไม่ได้
สมัยสงครามโลกทำไมแกยังไม่ยอมแพ้สักทีบันไซ
บาลาม
ไม่ยอมแพ้สักที
อีกฝ่ายต้องขอให้ยอมแพ้แล้วเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมแพ้ที
ทำไมสงครามพวกอเมริกาเรียกญี่ปุ่นว่าไอ้พวกแจ๊บแจ๊บไป ลูกจะมาทำอะไรหนูใช่ไหม โอ้เปล่าลุงจะมาซ่อมเรือให้ตั้งหาก
ทุบทุบทุบ
ทุบทุบทุบอย่างเดียว แล้วก็เลยทุบทุบทุบเพียงแค่ทำการซ่อมเครื่องได้มันสามารถฆ่าคนได้ด้วย นี่จะเจอโฆษณาอะไรเนี่ยเกแชทพบปะและออกเดท <laughs> ข้างล่างมีเฮฟวี่ที่กำลังใช้หมอเป็น minigun อยู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสามสิ่งอะคือสิ่งที่โคตรจะดีเลยว่ะสามคนงี้จะดีมากเลยอุ้นน่ารักจังเลยดูดิสิ
เปลี่ยนของเปลี่ยนบู
โอ้โพนะโพหน่อยอืมและแน่นอนตอนนี้เขาได้ไปพบมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนบนนอกอวกาศแล้ว
ไปแช่แข็งอยู่บนดอกโลกอ่ะ
โอ้โหดีดนิ้ว หมาฉันหายไปไหน
โอ้
เชี่ย
โอ้
เวลาทานเราจะต้องเกรงกลัวคนนี้ ทานเรามันทานว่ามันมันกลัวอะไรคนนี้วะ
นี่ไงชายคนนี้ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน
ทานเราจะทานเราจะต้องกลัวจอห์นวิกเลยเหรอ
ไม่ว่านายจะไปอยู่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกไหนเขาจะตามนายไปฮะ
เอาที่พี่แกสบายใจนี่กำลังจะมานี่กำลังเอามาสกัดเอเลี่ยนบุกโลกหรือไงเนี่ยจอห์นวิกโอ้ยของอย่างนี้มันธรรมดาจังเลยอ่ะมันมันต้องการเล่นพิสดารกว่านี้อ่ะอืมไลค์
ที่สอง
ใช่เลยโดนสวนตูดแน่ทานน้อยข้างบนไอ้ข้างบนไอ้โทก้อนเนี่ยพอดีมันเกิดแรงบันดาลใจอะนะแล้ววาดออกมาสักหน่อยนะเอาไปทำ
โอ้
skin ที เพื่อนทำไมหน้าตาเหมือนฉันเลยอ่ะ เลียหน่อยเฮ้ยรสชาติอย่างนี้นี่มัน spy นี่นะ
นี่มันรู้จักไอ้สปายนี่หว่า
ต้องเลียเพื่อรับรู้รสชาติแล้วรู้ว่าเป็น spy โอ้โหคุณคือใครช่วยหนูเอาไว้
แค่แค่อะไรได้ที่ผ่านทางมาก็แค่นั้น
ว่าแต่เห็นนี่ว่าแต่เห็นกอบบินสักตัวไหมไอคนที่ควรจะมามันไปโดบมันมันไปโดบกาแฟอยู่นี่เองถึงเวลาแล้วฟ็อกซี่ออกอาละวาดจำสแก เย่เย่เย่ พอดีพอดีฉันแค่หางานพาร์ทไทม์นะไปบอกเพื่อนก่อนอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งในห้องแล้วนะแต้มของฝั่งศัตรู เก้าพันหนึ่ง is over nine thousand
มากกว่าเก้าพันละ
มากกว่ามาหนึ่งเอง หน้าก็ยิ้มเลย
เนี่ยอะไรนะหมัดในมือมันสั่นแต่ก็ซัดหน้ามันจริงๆเลย
มัน หน้ามันน่าซัดเหลือเกิน
แกมันชอบเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกเข้าใจไหม
เปรียบกับพี่เป็นแค่ค้อนไม้ร้องใหม่เปรียบกับพี่นั้นเท่าค้อนไม้
โคตรมันหนุ่ม
หมายถึงมือนะอย่าคิดมากเอ้ยปวดขี้จังเลย ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ตาสองตามองซึ่งกันและกัน
แล้วมองกันด้วย แล้วแล้วได้ มามองกันด้วยดีกว่า แล้ว ต่อหน้าฉันเธอทำฉันได้อย่างไร
ไม่ดีเลย
อื้อหือสงสัยสงสัยอยากตาแตก
รู้ไหมว่ามันใกล้ขนาดนั้นมันทำให้ตาเธอระเบิดได้เลยนะ
คืออยากสงสัยอยากตาแตก มันหมดทั้งคู่ทำยังไงอะอะไรหยิบได้ก็หยิบมาแล้วก็เป็นอาวุธ
เอาหมด
อะไรเป็นอาวุธแรกเอาหมดเลยเว้ย
ไป
รูป
น่าสงสาร
เจียบเลย
ตายวนตายเกิดอยู่ไม่อยู่ไม่จบ
แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังตายมาตายเกิดอยู่ มันใส่อีกอะ อันนี้อันนี้ใช้คาถาม้วนด้วยนะม้วนวงกลมแล้วก็มาใส่
เอาปานม้วนดาบกับม้วนที่หนึ่ง
แล้ว ม้วนดาบปานม้วนดาบที่หนึ่งแล้วก็บันไซ มีมีคนติดเด็กอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเรามาหากันว่าใครกันแน่ที่ไอ้ทอมชี้ไปอยู่เว้ยกำลังกุ้มคิดอยู่ว่าไอ้ทอมมันชี้ไปที่ใครกันแน่คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายเด็กที่โลกสวยเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ปิดปิดไปเถอะไอ้โง่จะดูก็ดูเจแต่ดูก็ดี ปอรอใครมาสอนเขียนคำเตือนแบบนี้วะ
เป็นอะไรครับเนี่ย
เหมือนระหว่างเขียนตอนแรกอารมณ์ดีๆแต่หลังๆเหมือนมีเหมือนคนเขียนมีใครไปทำให้อารมณ์ไม่ดีอะ
ก็เลยเขียนออกมางั้น
แล้วทำไมต้องมาลงกับเทเลทับบี้
Kirov reporting.
ใครเล่นจะรู้ดีไอเสียงเนี่ยเอ้ยน้อยครั้งจะมีคลิปให้ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมไฟมันลามขึ้นทั้งตัวงั้นอ่ะ
ลาดอะไรไว้แล้วไงลาดน้ำมันมวยเอาไว้หรือเปล่าโอ้ยพอดีพี่ว่าง นั่นมันใช่แกหรือเปล่า
อื
พ่อพ่อกาย
ม
มีบางอย่างแอบมองอยู่ทางขยะ คือกอซิลล่าไดโนเสาร์วะ
ไม่รู้
มันมันดูน่าสงสารจังเลย
มันดูแบบไม่สมประกอบ
มันมันน่าสงสารจังมันคือไดโนเสาร์หรือว่ากอซิลล่าฮะ ฉันเจอแล้วไอ้ทอมมันชี้มาที่ใครฉันรู้แล้ว
โอ้นี่เหรอ
ต้องไปนไอ้นี่แน่เลยนี่คือหลักฐานแกมันกินเด็กนี่ไงเพราะฉะนั้นถึงเวลาตายของแกแล้ว ไอ้หน้าตูด
ไอ้แดด
ไอ้หน้าตูด มีมเยอะดีเว้ย
เอาไปอ่ะ
ขอมีมขอมีมแกหน่อยละกันนะโยมมีมขอมีมไปเลย
เอา โอ้
กดลูกกดเบียร์อะไรขนาดนั้น
ไม่ยิงไอ้คนร้ายเลย
ดูหน้าโจรดูหน้าโจร
เอออืม
ลูกเมียมึงตกอยู่ในอันตรายมึงจะทำยังไง เมียมาเห็นนี่จะเป็นยังไงวะอยู่ไปไม่น่ารอดแล้วทิ้งผัวไปอยู่กับผัวอื่นดีกว่า